ค่ะวันนี้นะคะจะทำปอเปี๊ยะเจนะคะ เอาหั่นนะคะ ให้มันสั้น ลงค่ะ ผักหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีแครอทเนาะค่ะ มีกะหล่ำ มีเห็ด แล้วก็มีวุ้นเส้น กระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ 1 ช้อนนะคะ เพราะว่าปอเปี๊ยะมันจะต้องออกรสหวานนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยนี่ต้องเยอะนิดหนึ่ง แล้วใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ค่ะ ผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ พักเอาไว้นะคะ ก็คือต้องพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปห่อนะคะ อันนี้เป็นแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ค่ะเนี้ยค่ะจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ นี่ค่ะที่เราผัดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะ ก็คือจะทำเล็กใหญ่นะคะ ตามใจชอบค่ะ ใครชอบใหญ่ก็ทำใหญ่ ใครชอบเล็กก็ทำเล็กนะคะ ปอเปี๊ยะของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำมันทอดปอเปี๊ยะนะคะจะต้องร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวใส่เพิ่มค่ะ สีกำลังจะเหลืองสวยนะคะ ปอเปี๊ยะพร้อมน้ำจิ้มนะคะ ดูน่าทานไหมคะ น้ำจิ้มนะคะ กรอบค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ จะได้ทำวิดีโอดีๆมาให้ ชมต่อไปค่ะ